ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธนะครับเราจะเรียกว่าตนุ นะครับดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงนะครับในช่วงของเดือนนี้ถ้าท่านใดได้มีโอกาสผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับก็จะรู้ว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะครับอยู่ในพื้นดวงชะตาตัวเองนะครับก็จะเป็นการบอกดีหรือไม่ดีนะครับอันไหนส่งเสริมหรืออันไหนไม่ส่งเสริมนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับจะอยู่ในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะชาวราศีกันย์นะครับดาวพระพุธนะครับก็จะสถิตอยู่ในราศีมังกรในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามเราจะเรียกว่าตนุ นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเราเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับที่แปลว่า บุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะเอาละนะครับปุตตะยังหมายถึงความสดใสร่าเริงนะครับยังหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะครับนะ นั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศี กันนะครับจะมีในเรื่องของไอเดียจินตนาการบางคนก็นะครับมีความสบายใจมากขึ้นมีความสดใสมากขึ้น นะครับและจะเป็นช่วงที่นะครับเข้าหาบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็จะมีผลเกี่ยวเรื่องของการสั่งการนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นมุมดีอยู่นะครับนะอีกภพเรือนนึงก็เหมือนกันนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับในมุมดีก็คือว่าตัวเราเองนะครับกำลังคิดพิจารณา ว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานมีการพัฒนาตัวเองยังไงนะครับให้การงานของเราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับตามสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับปรารถนาในลักษณะต่างๆนะครับเขาเรียกเป็นลักษณะของการริเริ่มต่างๆบางคนทำงานเป็นลักษณะของการขยายสาขามีสาขาหนึ่งไปสาขาสองคือเป็นช่วงที่เราคิด นะคิดว่าเฮ้ยมันจะยังไงบ้างเป็นช่วงที่เราวางแผนว่า เราเนี่ยจะสามารถที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับบางคนก็มีความคิดอยากจะเปลี่ยนงานไปในที่ที่ตัวเองสบายใจมากขึ้นนะครับนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแล้วจะเป็นช่วงที่มีไอเดียความคิดใหม่ๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการพัฒนา นะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานอันนี้ถือว่าดีนะครับดาวพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับหนึ่งถึงสองเนี่ยเขาเลิกโจโลเลิก นะครับเป็นเลิกของการวางแผนต่อสู้แข่งขันนะครับวันที่สามจนถึงวันที่เก้าเนี่ยเราเข้าฤกษ์ดีเราเรียกว่าภูมิปาโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงอันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่สิบจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเราจะเข้าเทสาตีอันนี้คือฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะฤกษ์เข้าหาอยู่ไม่ติดที่นะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในวันที่เก้านะครับเราจะเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นจะไม่ค่อย work แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหลังจากที่นะครับดาวพระพุธยกย้ายราศีนะครับตนุคือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุม นะครับเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับกุมภาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลาเที่ยงนะครับวันนะสามสิบเอ็ดนาที ตนุก็คือตัวเราอริแปลว่าอุปสรรคก็แสดงว่าเราอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตเราในบางเรื่องนะครับแล้วก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายนะครับหรืออาจจะทุกข์หรืออาจจะเครียดกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ขอให้มีสตินะครับว่า จะเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ว่าจะหนักจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณมีดาวอะไรตั้งรับตัวนั้นจะเป็นการบอกว่าหนักหรือเบาแต่แน่นอนครับการที่ตนุไปอยู่ในเรือนของอริ ก็แสดงว่าเป็นช่วงที่เราอาจจะมีเรื่องอึดอัดบางสิ่งบางอย่างเนาะก็ขอให้ใช้สตินะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็สำคัญนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะไปอยู่ในเรือนของอรินะครับกัมมะก็แปลว่าการงาน นะครับการกระทำวิถีชีวิตเนาะวิ่งเข้าอยู่ในอริก็แสดงว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเรื่องไม่สบายใจเหมือนกัน นะครับแล้วก็วิถีชีวิตอาจจะมีเรื่องคิดเครียดหรือวิตกกังวลในลักษณะต่างๆก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่แล้วก็ให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจานะครับนะถ้าช่วงนี้มีลักษณะของการติดต่อธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงก็อย่าพึ่ง นะครับเซ็นสัญญาหรืออะไรนะครับเพราะว่าเราจะเสียเปรียบนะเราจะไม่ค่อย เอ่อได้สิ่งที่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าดาวพุธเป็นดาวสื่อสารนะครับดาวเอกสารสัญญาพอตกอริเนี่ยมันมักที่จะเสียเปรียบนะครับหรือถูกเล่นและแปรธาตุทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะ เอาละนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในราศีกุมนะฮะ สิบสี่จนถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับสิบแปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยเสวยเทวีฤกษ์อันนี้สบายหน่อยนะเขาเรียกว่าเทวีเทวีเนี่ยแปลว่าฤกษ์สะดวกสบายก็แสดงว่าปัญหาต่างๆช่วงนี้นะครับก็อาจจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกถึงถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะครับต้องตัดสินใจให้ดีๆนะแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเราจะเข้าณวางตัวเองช่วงนั้นไว้เคลียร์ปัญหาต่างๆได้ดีนะครับอ่ะนะครับก็ถือว่าตนุรักคือตัวเราดาวพระพุธนะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะหลังจากที่ยกย้ายราศีในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็ให้เรามาระวังนิดนึงนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจริญวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าความเสียหาย ล้มละลายขาดทุน นะสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันรวมถึงความประมาทเลินเล่อต่างๆด้วยนะครับดาวเจริญวินาศก็นะครับหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยสถิตอยู่ในราศีมังกรวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับจะลงทุน นะฮะหรือจะทำอะไรหรือจะริเริ่มอะไรต้องคิดให้รอบคอบนะครับทำอะไรก็ต้องมีหลักเหตุหลักผลเนาะอย่าตามใจตัวเองนะครับคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่าจะเกิดความคึกคะนองนะครับแล้วก็จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของการลงทุนนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังวินิดหนึ่งแล้วดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวเราเองก็อยู่กับดาวอาทิตย์ช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองก็อาจจะอยู่ในจุดของการประมาทเลินเล่อได้เช่นกันนะก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์มาเตือนในลักษณะว่าทำอะไรยังไงให้รอบคอบจะดีกว่า นะครับแล้วก็ด้วยปุตตะลูกหลานบุตรหลานก็อย่าไว้ใจมากนะครับเวลาทำอะไรยังไงถ้าเราต้องพึ่งจมูกคนอื่นหายใจนะครับก็ต้องรู้จักนะครับมีการป้องกันนะครับเช่นค้าขายก็ต้องมีกล้อง นะครับหรือมีระบบบัญชีที่มั่นคงมีการเช็คของให้มันให้มันโอเคอะนะมาใช้ระบบ ไว้วางใจอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับท่านเป็นสถิตอยู่ในเรื่องของปุตตะแล้วนะครับที่แปลว่าลูกหลานบุตรหลานได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาจะทำอะไรยังไงอย่างที่ผมบอกไปก็อย่าประมาทดีที่สุดนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีมังกรนะฮะหนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์อันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีฤกษ์มั่นคงนะครับ เจ็ดถึงสิบสองเข้าเทสาตีนะครับฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยจะไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็จุดที่นะครับให้คุณจะเป็นในวันที่สี่นะครับจนถึงวันที่หกนะเข้านวังปูเอกก็เหมาะที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมไม่ควรทำอะไรเลยจะเป็นในช่วงวันที่เจ็ด จนถึงวันที่เก้าเนาะเราจะเข้านวังพิษนะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะ นะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาสามทุ่มนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ วินาศไปอยู่ในเรือนของ อริเอาละภพเรือนเสียไปอยู่ในเรือนเสียก็ถือว่าจบไปแต่ที่มันไม่จบก็คือว่าดาวพระอาทิตย์ไปสถิตกับตนุรักเราก็คือดาวสี่นะและเป็นดาวเจ้าเรือนวิถีชีวิตเราด้วยนั่นหมายถึงว่าก็จะอาจจะมีปัญหาคิดเครียดหรือยุ่งยุ่งวุ่นนะครับเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะครับแล้วก็งานอาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขในลักษณะต่างๆนะ ก็ต้องบอกว่านะครับบางทีศัตรูก็อาจจะทำให้เราอึดอัดใจนะครับหรือคนไม่หวังดีเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็ขอให้มีสติ นะครับมีสติมากๆเลยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวอาทิตย์ ดาวพุธหรือดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นพระเคราะห์วงในท่านจะเดินไวนะครับเวลาเจออะไรก็จะเดินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จบแล้วนะครับนะก็จะไม่ได้โดนหนักมากนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอาทิตย์พุธก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกุม สิบสามถึงสิบเก้า เข้าเทสาตีนะเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า อาจดีหน่อยเข้าฤกษ์เทวีนะครับเวลามีอะไรเงี้ยมันต้องพอเคได้ด้วยอิทธิพลของฤกษ์ที่ดีนะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรม หรืออะไรเลยนะครับทำแล้วจะเสียเปรียบจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราจะเข้าหน้าวังพิษนะช่วงนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะเนาะ สหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากเอาละนะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารไปสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับตั้งแต่วันที่ห้านะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับสหชะปุตตะนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะมีมิตรอาจจะมีสังคมใหม่ๆนะครับหรืออาจจะมีการคิดริเริ่มจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหามีการประชาสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีนะครับและดาวพระ อังคารตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับมหาอุดก็แปลว่าสูงส่งสูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้เนี่ยไอ้ลักษณะของเพื่อนใหม่หรือมิตรอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมีดาวศัตรูอะไรตั้งรับหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีมันจะยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับเพราะอีกภพเรือนนึงเนี่ยมาจากเจ้าเรือนไม่ดีเขาเรียกมาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็แสดงว่านะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานลูกหลานนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชค นะครับในลักษณะต่างๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าดาวพระอังคารเป็นกาลกินีแล้วด้วยไซส์เนี่ยครับอันนี้จะต้องระมัดระวังมากเป็นสองเท่าเลยนะครับเพราะมันจะส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของ ความประมาทเลินเล่อ นะครับนะรวมทั้ง ความคึกคะนองต่างๆที่มีสาเหตุมาจากเพื่อนฝูงหรือคนสนิทชักนำไปนะครับนะบางทีก็บางคนอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของอบายมุขต่างๆอะไรนี้ต้องระมัดระวังเลยนะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับถ้าเป็นคนที่ชอบแนวแนวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหลังดาวอังคารย้ายไปเนี่ย ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะครับมันจะมีปัญหานะครับแต่ก็จะเจอคนชวนอยู่นั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไม่เป็นปัญหานะนะครับว่าสหชาเป็นปุตตะและไม่ได้เป็นกาลกินีแล้วแล้วถ้าเกิดให้คุณนะมันจะเป็นลักษณะว่ามีเพื่อนฝูงพากันไปนะครับทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้ากับวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆเนาะแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมรณะมาเลย พอมรณะมาก็ชื่อก็มรณะก็แปลว่าดับสูญเนาะเสียหายนะครับก็แสดงว่าอาจจะเสียหายเพราะเพื่อนฝูงหรือการลงทุนในลักษณะต่างๆอันนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะแล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ย อยู่ในภพที่ห้านะนะเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทดาวอาทิตย์เนี่ยที่ตอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็ เป็นพินทุบาทเหมือนกันนะครับก็เท่ากับว่าดาวเนี่ยเข้าจุดพินทุบาทเข้าจุดอริเยอะนะครับสำหรับชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับนะกับปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพอสมควรนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับ ดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีมังกรห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยเราจะเข้าโจโรฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับสิบแปดถึงยี่สิบเก้าเนี่ยเราจะเข้าภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ของความมั่นคงนะครับนะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าดาวคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาตกมรณะก็ยัง เขาเรียกว่ามีความกังวลใจเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาคู่ครองหรือความรัก นะครับมันมีความระแวงกันบ้างนะครับมันมีความไม่ไว้วางใจกันบ้างหรือสร้างปัญหาหรือสร้างความลำบากอึดอัดใจ มันเลยทำให้ครุ่นคิดเกี่ยวเรื่องของความรักอยู่เนืองๆนะสำหรับชาวราศีกันแต่ทั้งนี้มันก็ต้องอยู่ตามช่วงอายุด้วย ถ้าเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าอันนี้ก็อาจจะเพิ่ง เอ่อเพิ่งคบกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็อาจจะ เอ่ออาจจะอยู่ห่างกันหรืออะไรกันบ้างนะครับหรือ ถ้าไม่ได้มีภาระ ผูกพันในเรื่องของมีลูกมีเต้าก็แยกกันอยู่ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับบางทีคนวัยเกษียณแล้วเนี้ยหกสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบอะไรประมาณเนี้ยนะครับดาวปัตตนิมรณะเนี่ยบางครั้งมันจะหมายถึงความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยนะครับนะบางทีก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางทีคู่นะครับเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเข้ามาในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทำให้ต้องเครียดวิตกกังวลอะไรเงี้ยออกหมดเพราะอีภพเรือนนึงมาจากจุเรือนพันธุ นะครับพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยมันมันบางทีนะคนที่แบบ ดวงคู่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็มีเหตุให้ต้องเลิกลากันนะครับหรืออาจจะมีเป็นเรื่องของมือที่สามหรืออาจจะมีเป็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันในลักษณะต่างๆเนาะหรือบางทีก็ดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลแฟนดูแลที่สุขภาพไม่ค่อยดีอะไรเอาเป็นว่าทำให้มีเรื่องที่ต้องกังวลนะครับนะประมาณนี้นะแต่ถามว่ามันจะหนักมากมายไหมก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมเราว่าเรามีดาวอะไรตั้งนับจะเป็นการบอกเหตุนะครับนะแต่ตอนนี้ฤกษ์ก็ถือว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับตอนนี้เขาฤกษ์ดีนะหนึ่งถึงยี่สิบเก้าก็ยังคงเสวยฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์อยู่นะครับฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ถ้าว่าอาจจะไม่ค่อยเครียดเยอะเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านั้นเดินถอยหลังนี่ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะครับ นะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการเงิน กระแสเงินสดรายได้นะครับนะฮะและอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกภพสุภะเนาะ สุภะก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยอันนี้ดี นะครับดาวการเงินนะครับวิ่งไปอยู่ในราศีธนูนะก็ต้องบอกว่าการที่การเงินเนี่ยไปอยู่ในราศีธนูเขาเรียกว่าเรือนพันธุนะครับก็แสดงว่าตัวเราเองสามารถนะครับได้เงินได้ทองจากการแปรสภาพหลักทรัพย์ต่างๆจะซื้อจะขายก็ได้นะครับนะแล้วก็จะมีความสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมนะก็ต้องบอกว่าการที่การเงินไปอยู่ในเรือนของกระดุมเอ่อการเงินไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยนะครับได้เงินจาก องค์กรบริษัทก็ได้นะครับนะใหญ่ๆนะครับบางคนก็อาจจะได้จาก เงินต่างๆที่มันอาจจะเป็นเงินอะไรอ่ะเกษียณบางคนนะ นะหรืออาจจะรีไทร์ก่อนนะครับหรืออาจจะได้ได้เงินจากองค์กรบริษัทอะไรต่างๆนี่คือแบบเป็นระบบแบบ รัฐวิสาหกิจหรือราชการเนาะนะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของอิสระนะบางคนก็ได้จากหลักทรัพย์นะขายบ้านนะหรือเก็งกำไรหรืออะไรเงี้ยนะครับจะได้บทอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะอีภพเรือนมาจากดาวความสำเร็จเขาเรียกสุภะเห็นไหมสุภะพันธุเขาแปลว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาบางคนก็ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับบางคนก็อย่างที่ผมว่าได้เงินเกษียณได้เงินตกเบิกนะฮะคือมันประสบผลสำเร็จหมดเกี่ยวเรื่องของการเงินที่มันคล้องแวะกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับก็ถือว่าโอเคถือว่าดีสุภะพันธุเนี่ยยังหมายถึงบางคนก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะครับนะมีการศึกษาเข้าคอร์สอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะอันนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขกับครอบครัวนะนะครับอ่าบางคนก็ช่วงนี้อาจจะอยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ นะครับนะหรืออาจจะไปหาหรือมีการโทรคุยมีอะไรกันนะสำหรับบางคนที่มีปัญหาตึงๆกับครอบครัวก็ถือโอกาสตรงเนี้ยนะครับเอาพวก พวงมาลัยดอกไม้ไปขอขมงขมาอะไรก็ประมาณนี้ก็ปรับความเข้าใจกันได้เพราะอะไรสุภาพไปอยู่ในเรือนพันธุแล้ว นะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีธนูหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเข้ามาหัตถนูแห่งฤกษ์นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับ สิบถึงสิบสองเนี่ยเป็นฤกษ์โจโลฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับจุดที่ให้คุณนะครับสำหรับทำธุรกิจธุรกรรมทุกอย่างก็จะเป็นในช่วงของวันที่แปด ถึงวันที่เก้าเราจะเข้านวามปู่เอกนะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปสถิตอยู่ในราศีมังกรก็ดีแก นะเขาเรียกว่ากระดุมพระนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีมังกรเราจะเรียกว่ากระดุมพระปุตตะแปลว่าการเงินงอกเงยนะครับย้ายไปนะครับตั้งแต่วันที่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกา ห้าสิบสองนาทีนะครับ แล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวอังคารนะครับที่มาจากนะครับเจ้าเรือนสหชะนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่มิตรเยอะมิตรมากมิตรสหายนะครับ ก็อาจจะมีการคุยเจรจาเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมการค้าได้หมดไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แล้วการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่าเงินต่อเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ มีความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมอันนี้ยินดีด้วยนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งก็สุภะไปปุตตะก็ถือว่าดี นะครับ สุภะปุตตะก็แสดงว่ามีความสำเร็จนะครับ เกี่ยวเรื่องของการลงทุน นะครับ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน มีบุตรหลานลูกหลานสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นะครับ อันนี้มันต้องแยกกันนะครับ เพราะว่า ดาวเนี่ย บางทีก็ ภพเรือนดี บางทีก็ภพเรือนเสียมาอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็ว่ากันเป็นดาวดาวไป ดาวไหนดีก็ดีไป ดาวไหนไม่ดีก็เสียไปนะไอตัวไหนเสียเราก็ให้ระมัดระวัง ตัวไหนดีก็พัฒนาต่อ ซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงิน ซึ่งเป็นดาวที่ดี แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จเป็นดาวที่ดีนะครับ พอไปอยู่ในเรือนของสุภาก็แสดงว่าเอาละเราจะมีบุตรหลานลูกหลานหรือไอเดียจินตนาการคิด เงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะครับ สามารถประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะและอย่างที่ผมบอกไปเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรกัน นะครับ ก็จะได้อะไรมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับนะหรือมีคน มิตรเนี่ยเหมือนมีมิตรส่งเสริมผลักดันอะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับ ดาวศุกร์ดีสุดเลยนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีมังกรนะครับ สิบสามถึงยี่สิบ เนี่ยเข้าโจโรเลิกนะครับเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเข้าภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงถือว่าดีนะครับอ่ะนะครับต่อไปเราดูดาวพระเสาร์เนาะดาวพระเสาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนาะปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องก็ยังคงอยู่อลินะครับนะก็ยังคงมีปัญหาอยู่เนืองๆบางคนลูกเต้าก็สร้างความอึดอัดใจให้ นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางทีดื้อไม่เชื่อฟังอะไรประมาณนี้เนาะมันก็ปัญหาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะสำหรับชาวราศีกันแล้วก็ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ต้องทุกข์หรือเรื่องให้ต้องกังวลพอสมควร นะครับเพราะดาวพระเสาร์เองเนี่ยปกติก็อยู่ในเรือนของราศีกุมก็อยู่ในภพเรือนไม่ค่อยดีละนะตอนนี้ก็มีดาวอาทิตย์ดาวพุธเข้าไปแจมด้วยอะไรด้วยมันก็ยิ่งทำให้ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะอริก็อย่าไว้ใจคนสนิทคนใกล้ชิดหรือลูกหลานหรือบุตรหลานจนเกินไป นะครับทำอะไรยังไงก็อย่าประมาทเลินเล่อก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะแต่แน่นอนครับดาวไปอยู่ในเรือนของอริจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงก็ต้องคิดรอบคอบให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ ไม่พลาดนะครับและพยายามอย่าประมาทเลินเล่อนะ โอเคนะครับดาวพระเสาร์ก็ฤกษ์ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีอยู่นะครับเรียกว่าเทวีฤกษ์นะก็ถือว่าดีนะครับ ต่อไปราหูเนาะราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริเนาะอริก็แปลว่าอุปสรรคนะครับต่างๆนะหนี้สินความอึดอัดใจไปอยู่ไหนไปอยู่ในเรือนคู่นะครับช่วงนี้ก็ ชาวราศีกันหลายๆท่านนะก็มีความรู้สึกนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกผะอืดผะอมนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับนะในลักษณะต่างๆเนาะ ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะนะครับและยิ่งราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงด้วยนะ เวลาลุ่มหลงแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องลุ่มหลงแล้วเราต้องเสียหายเยอะเสียเงินเสียทองเสียหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องให้ถอยออกมานะ นะครับเพราะว่าดาวเกี่ยวเรื่องของความรักชาวราศีกันนี่เขาเรียกว่าโดนจมเขี้ยวเลยอ่ะหลายๆอย่างมันอิลุงตุงนังอ่ะ ดาวมันส่งเสริมไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ดาวใหญ่เนี่ยอยู่ในจุดที่เข้าปุ๊บ อับหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนของอริพฤหัสก็อยู่ในเรือนมรณะราหูก็มาจากเจ้าเรือนอริอย่างเงี้ยซึ่งเป็นจุดที่ชาวราศีกุมต้องมีสติมากๆนะครับนะกับ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตในหลายๆอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่สัญญาเรื่องอะไรเงี้ย นะครับปกติก็นะครับอาจจะไม่ต้องกังวลมากแต่ว่าเป็นช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะให้ระมัดระวังเลยไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ยังคงโอเคอ่ะเสวยฤกษ์นักบวชอยู่ก็ถือว่าโอเคเสวยสมโนฤกษ์นะก็เป็นฤกษ์ นักบวชเป็นฤกษ์ใจดีนะครับอ่ะต่อไปพระเกศเนาะพระเกศก็อยู่ในภพมรณะเนาะมันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรพอสมควรแหละนะครับเวลาดาวเจ้า เกศเนี่ยซึ่งเป็นดาวเกี่ยววิญญาณเนาะเวลาอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมักที่จะเป็นเรื่องของ เราจะ ลำพึงลำพันกับตัวเองบ่อยๆว่าทำไมช่วงนี้ดวงไม่ดีดวงตกมีความรู้สึกว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็ให้สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆหน่อย นะครับนะขออโหสิกรรมเยอะๆคาถามหาเมตตาใหญ่ท่องได้ท่องไปเลยนะครับหรือจะเป็นฉบับย่ออะไรก็ได้นะครับนะ เพราะว่าเวลาดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในราศีเมษหรืออยู่ในภพมรณะเนี่ยมันจะส่งผลให้พระเกตเนี่ยออกไปในแถวของเคราะห์กรรมหรืออะไรมากกว่านะครับนะอยู่ในราศีเมษเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบห้าเลยนะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับแล้วก็ จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบแปดเนาะเขาระวังพิษช่วงนั้นระมัดระวังหน่อยนะจะทำอะไรนะครับหลังจากนั้นถึงจะยกย้ายราศี นะครับไปอยู่ใน ราศีมีนนะครับก็จะเป็นในวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าเวลาเที่ยงคืนสี่สิบหกนาทีแต่ก็เจ้าเรือนคือดาวพฤหัสก็ยังตกมรณะอยู่ นะครับแล้วก็ยังไปเจอกับราหูที่มาจากเจ้าเรือนอริด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะดาวพระเกตเล็งรักก็จะส่งผล ให้บางทีมีจินตนาการเรื่องคู่เยอะนะครับบางทีก็มีในเรื่องของความหึงหวงบางทีก็มีในเรื่องของ อะไรอ่ะการคาดหวังอะไรต่างๆเนาะก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับก็ทำอะไรก็ให้มีสติรอบคอบจะได้ไม่มีปัญหาอะไร ครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถที่จะนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ ข้อความได้เลยใต้ลิงก์นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับนะถ้าถ้ามีโอกาสทำได้นะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ